สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ผักขะย่า
สบายดีสุขุสุคน รับมานำทางมันน่ะนะ
แม่น มีใหญ่เด้
มีอาบน้ำ มามามาขึ้นปี เถางามพี่น้องเอ๋ยมาแต่บันหญ้าเลย อันกับว่าไปเกี่ยวเขาแล้วแล้วว่าเกี่ยวเขานะ
เห็นไหมมันก็ได้12ให้ข้างหมู่พ้นว่าพ้นสิตกมัน
อืม
คันตกแล้วมันตกยาวเขา
เออ เฮ้อแล้วว่าซะ
เออปั้นเลยเด้
เออแล้วพังเมืองพ้นมาเนี่ย
แม่น
อ้าวขึ้นปีขึ้นปีเจมมี่ โอ้ยบ่เห็นลายมือพี่น้องเอ้ยทางกระจมหาเมื่อเช้านี่ว่าลงไปเกี่ยวเขาซอยหญ้า
หาแนวคำนั้น
เดี๋ยวเนี่ย เจมมี่ มาแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าให้อย่าให้อย่าให้ บ่เห็นลายมือ
นอนบ่ได้ดอกนะหันน่ะมันฮ้อน
ได้
แล้วบ่ไปผูก เงี้ยงามันผูก
ว้ายอยากนอน
พอละห้อง
อ่ะปูให้ปูให้ปูให้นอนแล้วนะ โอ้ยปลุกตา
ได้แม่พักขะย่า
ยามนี่ก็ยังฝนอยู่เนาะ
โอ้ยบ่อึดดวงว่ะ
จ้า
งาม
มันก็พากันมาแต่บ้านเนี่ย
บ่เขี้ยวเข้าห้องกับปั้น
อันน่ะชวนลงแมวดินชวนลงเลย บ่ได้ไป
น้ำหัวบ่มาก
เอาไว้บ่มากบ่ได้ดอก
ได้อยู่เนาะ
กิน
ปลาหลายหลายปลา
ป่าเขาหลาย
สายทางบ้านเขานะว่าแล้วบ้านเขาเนาะ
บ้านเขาน่ะแล้วว่าบ้าน
เราชวนลง เข้าไปลงไป
จักแล้วบ่จัก ห้องก็อาบน้ำแล้วฮ้อน
จิมมี่
แม่
ได้หลายแล้วบ่เกี่ยวเขาซอยหญ้า
12ให้
หึอะไรน่าชิมองให้
เดี๋ยวจักสอบไปแล้ว
28
นี่
โอ้เดี๋ยวถึงให้แล้ว
สอบไป
เท่าไหร่สอบเฮ้ยสองสอบกลัวแล้วเนาะ
สอบกลัว
12 2 24อันนี้ได้28พุ่น
จะมาห่อคนไทย
สองสอบกลัว นอนแล้วป่ะเอ้ยมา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 นั่งไป
เออพักแค่แย่
พักขะแย่ซั่น
เอามากินกับแกงหน่อไม้
ซักกะแย่
นี่พักขะยาพี่น้องเนี่ย
กินลาบป่าเด้
ก้อยกุ้งกับแซ่
แรงนี่เราเอาป่ามาลาบ
นี่
อืม
คล้ายๆอัน
เพิ่นเอาน้อยเดียว
โอ้ยซ้ำนี่ก็พอแห้งแล้ว
ว่าซ้ำนี่ก็สิกินเบิด
แม่บอกเล่นอันชวนกูไปตะกี้อาจจะไปว่านู้ยคือได้คือดี
คล้ายๆคล้ายๆยอดอันนั้นเนาะคล้ายๆกกกระจายเนาะ
แม่น
ชุบไปคิดอยู่
บ่เกี่ยวเขา
เออ
เกี่ยวข้าวซอยหญ้าแต่ว่าฮักกับพากันเว้าจมเช้านี่ว่าเจมมี่มันเมื่อเกี่ยวข้าวน้ำหญ้าว่าเขาบ่เห็นมัน บ่แล้วว่าพากันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
พังเมืองฝนว่าซั่นพี่
ว่านอนบอก
จะมาปกแท้ถ้าบ่
น้องเอ๋ย
ฮ้อนสิตายกระโปกเอากระดอกกระเดีย
ห้องแต่มัน แต่อนามัน
น่าสิฮ้องให้แต่หัวเนาะ
เออห้องแต่หัวน่ะเอาไม้แปลง
มาดูไปมาดู
แปลงไม้แปลงไม้
ไม้มันฮ้อน
มันฮ้อนนะ
ฮ้อนแห้งกันเลย
เอาใส่แต่หัวมาหั่น
เอาตื่นแหละมันตายแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่เด้เอาแม่
แบ่งเอาแม่ทอง
คือตื่นเลยแท้
แบ่งเอาเด้อ
นี่ขี่รถมาถึงเอามา
อ้าย
อาจจะเอมาแล้ว
โอ้ยจะเอ นั่น จะเอไม่ใหญ่ก็ออกหน้าไม่เรียบ บ่เห็นเจ้า นั่น
เกี่ยวช่องมือหนึ่งนะ
แหน่
นั่น
บ่ได้ฮื้อบ่
ชื่นแหละ
ท่านได้ฮื้อ
ชื่อแล้วฮือปั้นเลย
อาม
นี่
เด้
ชื่นแล้ว
ปั้นเลย
ได้ขับให้เอาขึ้นมา
อ้าย
เออ
อ้าย
มันบ่แห้ง
คือกิ้งเทะ
ตากอีกเลย
ตากอีก
ตากตะลาน
เอามาตากเติม
ปั้นชี้แล้วอันนี้นะ
นี่แล้วแหละ
เอาขึ้นมาตัวสีแล้ว
โอ้แล้วยังบ่ได้เกี่ยว
แล้วก็พึ่งไว้แล้วอย่ามันโม
บ่เห็นลายมือพี่น้องเอ้ย
เพิ่งใจแยงนะไว้มันแดดนะมันจะบ่โม่
เงี้ยนนั่งแล้วบ่
โอ้ย
กำลัง
จะแม่นเบิ่ง
ขวมเลยได้ขวมแล้วดูแต่ขวมมันนี่ขวมเป็น
จะแม่นเบิ่ง
อืม
จะแม่นว่าเบิ่งแม่ใหญ่
ความเป็นแล้วมีแต่ความแล้วบ่
ลงบ่ น้ำลงใหญ่ๆบ่
แง่ยิ้มแล้ว
<laughs> ยิ้มเลยนะบาดนี้
ขวมเลยอยากดูดไปได้อาตีนเวลาเฮาด่านตีนเพิ่นไว้นะดูดไป
น้ำลงแม่ใหญ่โอ้ย
โอ้
บอก
ไปเรียบกับเอจี้กับเอเจนกับ
เมื่อวันที่อยู่บ่ เมื่อเกี่ยวข้าวบ่
นั่นเกี่ยวเข่า
ให้เจ้า ย่าบอก
เพิ่นบ่อยู่มันฮ้อนแล้วอยู่แต่น้ำเฮาเฮาก็เกี่ยวแต่มื้อทำอิฐนั่นแหละ
เออ
อืม
เพิ่นบ่อยู่มันฮ้อนในเตียงน่ะก็มันบ่มีบ่อนอยู่
เฮ้ย จะมาแงนจะแงะแท้นะ
บ่พาอยู่ตารางเสียง
บอก
มันแต่ล่างมันต่ำ
คือแงนจะแงะอยู่แท้เอ้ยบ่ทอยอีกนะเฮ้ย
เออตารางต่ำ เออ
<laughs>
เดี๋ยวจะก็แบบ
เฮ้ จิม
ฟัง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 เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อ
เออ
ไป
เฒ่าพวก
พี่
เบิ่งพ่อเฒ่าพวกลูก
พี่
ไปอย่างเงี้ยขึ้น
สบายดีปะลุงเร็ว
สบายดีปะลุง
สวัสดี สวัสดีช่องมือ
สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุงพูดเดี๋ยวเบิ่ง
อันนี้อันนี้
ยิ้ม
พูดลูก
มันเพิ่นเป็นตุ้ม
พูด
เป็นจุ่มเลย
หามหาม เดี๋ยวพี่เดี๋ยวมาพี่
จับแนวอันนี้
ชอบมึงแต่แม่เพิ่นนั่นแหละ
เดี๋ยวหาจะแม่
เดี๋ยวมาแต่แม่พูนพ่อเฒ่าพูด
แงงาม
พี่หาม
เดี๋ยวหาพ่อเฒ่าพูด พูนหาพ่อเฒ่า
ใช่
เลี้ยวหาไก่เลี้ยวหาไก่
พูน
บ่ได้ให้ว่าลงนอนน้ำยานะเฮ้ย
บ่
หึ บ่ได้ให้ให้ย่าพังบ่
โอ้ยจะมางามจกโคอักแท้นี่
พวกความเก็บน้อยได้นี่นะ
ขี้ดื้อนี่
อันนี้นะ
ลายจะได้
จะแม่นว่ายอดใหญ่เนาะ
เอาโกกมาให้กูว่าที่
ลงเดือนหาก่อนจะไปก้นนะ
เด้อ กูจะเอามาปลูก
ก้นเอากกน้อยมันนะ
กูจะลงปลูกแทนน้องชา
ใส่เบ็ดกับเวทคืนวานนะ
ได้บ่
ปลูกแทนอันเหงาอันนะ
ได้พอได้กินเออออกละ
เหงาที่ไทยนะเลย
มือแล้วเพิ่นสิเกี่ยวเขา
ได้งาม
บ่ทันพอเกี่ยวติเขาเวท
เขาอีพ่อได้สบายตามมือนะก็ต้อง
จักแล้วบ่ได้ถามเบิ่ง
แรงจะลงเอาปลามาคิดมากินปลาก่อนหลายปลา
เอา
จิมมี่ขี้ดื้อ
แซ่บกินกับแกงไม้ว่าน
มาแล้วปลาลุงเอ๋ย
ว่านี้จะกูแกงนะ
เฮาก็กินกับแกงไม้ว่านนี่แหล้ว
จอมป่วนป่วน
แกงว่านี่
เออจะเป็น
โอ้
ยังบ่ได้เอา
แงนเบิ่งไก่แงนเบิ่งเมื่อ
บ่อยู่น้ำยาติ
บ่
มึงก็เอา
อยู่แต่มือทำอีทน้อยเดียวแล้วก็
นี่เอาออกให้แน่นี่
เอาจับ
ว่าอยากลงเกี่ยวซอยยากบ่ได้ลงซอยหญ้าเลยเดี๋ยวนี้
มีแต่พอดวงเกี่ยว
ยังครบน้ำแขนมันกระดอกเดียแท้
อันนี้นะตุ้มโพดแล้วก็มดเดียดน้อยนอนกับคืนนั้นเฮานอนในสะอาด
มึงอยากกินกับแกงหน่อไม้เฮ้ยมา อื่นละแกงเฮ้ยมาเอา
นอนอยู่หน้าบ่หรือเขานอนบ้าน
บ้านเขานอนหน้าบ่ได้ดอกฮ้อนเอ้าเอาละ
ลาบกินข้าวลาบปลาก็แซ่บ
ถูกแถวหัวแถวแขน
อันนี้แบบขาวเนาะ อันนี้เนาะ
กำลังสิฮอด 6 เดือนนั่นนี่เนาะ
แม่น
มื้ออื่นมื้อฮือก็ 6 เดือนนั่นนี่
กำลังสิฮอด 6 เดือน วันที่ 5 นี่ก็ฮอด
วันที่ 5 ก็ 6 เดือนนั่นนี่
คือแงบแงบ บ่ เมือบ้านย่าบ่
เบิ่งแงนบักอันนั้น
ผมเพิ่นน่ะ
บ่ได้หายได้
เมือเกี่ยวข้าวบ้าน
ผมเพิ่นดอนพี่น้องเอ้ย ผมอันน่ะ ผมบ่ดำ
เอาก่อนนะ เอาก่อนนะ
ลูกซอดฝรั่งบ่บักหำ
เอาก่อน เอาก่อนนะ
งามเป็นลูกซอดฝรั่งบ่ลูก
บ่ดอน
ผมดอนๆ นี่
จิมมี่
ซอดฝรั่งแล้ว
ชื่อป้าดอนใช่
เบิ่งนะ อ้าปากกระปือ
แม่ใหญ่มาโทรมาอยู่บ่
โทร วานนี่ก็โทรมา
เจ้าพากันออกกินข้าวนะเอื้อย
ออกมื้อนี้
เช้านี่ก็เข้ามาบางช่วยนะ
แต่แหงนเนาะเฮ้ย
ป่นปลาออกไปสู่เพิ่นกิน
เบิ่งแล้วแงนจะแงบ
ปลาถ้ากูไปใส่เบ็ดนั่นแหละ
งามเอ้ย งามแน่
งับได้ปากละ
หัวอีกเด้
แม่นแข้วจะพ่นบ่สุ
โอ้ย กัดมือหมู่ จับมือหมู่บ่อยากใส่แล้วก็กัด
เบิ่งแม่เบิ่ง
อยากโป้ง
อยากโป้งแน่
แบ่งเอาอีกติปะ ผักขะย่านะ
บ่แล้ว บ่แล้ว
จะว่าให้ยาบ้านซะ ให้ยาบ้าน
แบ่งให้
แบ่งให้ยาบ้านนำ กินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บ
แกงหน่อไม้แซ่บ
นะหาม นะ
เอาให้ป้านุ้ยแน่
เอ้ย เฮ้อ
ว่านี่นะ แกงหน่อไม้ว่า
หมกเหล็ก หมกเหล็ก
หมกเหล็ก
เทิงนั่น
กายไปอยู่ กายไปคือเห็นเปิดไฟใช้ไฟจะเปิดไฟในเฮือนเถอะ
ลี่มานอน
ฮะ
ลี่
มา ย่าโทรนำแล้วบ่ ฮอดแล้วบ่ย่าวะ
เอาเบี้ยมันมาแล้วกูสิลงไปก้น กูสิไปปลูกใส่ในเหงาบ่อนไฟไหม้นะจิ แคมกอไผ่นะ มันงามเนาะ บ่อนไฟไหม้
ย่าเสีย
มันชุ่มไว้แถวแคมกอไผ่นะ
จ้า สิเห็นเบิ่งเนาะ
ปลูกหญ้าบ่อน
บ่ได้ไปสีข้าวอยู่บ่ซะปีนี้ พอ
ชุ่มแถวแคมกอไผ่
เออ มื้ออื่นสิลงซะ
บ่ได้ไปซ้ำบ่
เขาไปแต่เดิก ซุมนี้ไปแต่ตี 4 มาก็มาเดิก
โอ้
ไปปั่นเขาว่าสิไปนะ เขาไปเดิกมาเดิก
พอดีแล้วมึงบ่ได้เกี่ยวข้าวพอดีเจมมี่
4 โมงพอแล้วก็ไป
เขาไปแต่เดิกเนาะ
ก็ให้เป็นบ้านบ่เลยนั่นได้ค่ะ
กันกันนี่แหละ
เนี่ย ปฏิบ่คุ้มเนี่ยมันก็ได้หลายแล้ววะ เนี่ยแต่เมื่อยแหละ
ผู้เจ้าเขาก็หลายคนเบิดไป
สมมุติเดือนหนึ่งนี่ก็ว่าหัวมือนี่ยันมุ่นเบิด
โอ้ย เล็บบ่ได้ยังแหละ
คนขาวข้าวเดียว
ซาลาเปาบ่เรียกเราไปเดือนเดียวก็จนว่ามุ่นเบิดเนาะ จะมา
จะมาเบิ่ง
หัวมือ
เพิ่งเราบ่ได้มา เบิ่งไปสาวดอนพวกกูหลาย
ลงไม่เฒ่าบ่
เบิ่งกะแท้ๆ
หัวเด้ ฮะ
จิมมี่ ฮะ ไป
ถ้าแต่บ่แขะคน
จักหน่อยจะสิอาบน้ำให้เพิ่นฮ้อน
ไปได้เมิด
ให้มันเย็นซะก่อน เดี๋ยวนั้นบ่ายนี่ก็อยู่บ่ได้แล้วนี่
ว่าสินอนเฮาบ่นอนซ้ำ
เตียงกู
ใจเป๋พัดตื่น ลมส่งขึ้นมา
อันนี้ฮ้อน อันสังกะสีลบนี่ เป็นหยัง
มันฮ่มน้อยเด้ แต่เก่ายังว่ามันฮ่มต้นม่วง บ่มีฮ่ม
ก็ว่าสังกะสีกับมันหญ้านี่เด้ มันโปกอยู่ มันแหกแสงแดด
ช่วยไป
ฮ่มน้อย
แสงแดด
ไปอยู่ตูบไม่เฒ่า
อ้าม
ไปอยู่ตูบไม่เฒ่า
ยังว่าเด้
เอ้ย บ่าวดอนอันนี้นะ
โอ้ย มีแต่ตุ่มยุง
ตีนเพิ่น
มีแต่ตุ่มยังครบ
มดน้อย มดน้อยหลาย ขึ้นมาตามหัวนะ
โอ้
แต่ยังน้อยนะเหี่ยวเนาะ
เด้งแล้ว
บัดใหญ่แล้วคือสิบ่
น้อยจ้อยๆ น้อยๆ
คือเจอแต่น้อยๆ คือสิบ่อันนั้นเนาะ โอ้ย
อย่ามาเหยียบน้ำนะ
ผู้ชายเนาะก็โตจม
น้อยก็น้อยโตจมเลย
ได้จักโลเลย
ตีนมันนะ คดเข่าบ่
6 โลครึ่งเลยได้ด่ะ
เดี๋ยวนี้ โอ้ ได้ 6 โลเลย
ได้ 6 โลครึ่งละ
ปาดเถอะ เจมมี่
แปดเขาแล้วนี่เนาะ
ของอีลอยเนี่ยเอาขึ้นไว้ให้มันเด้อนี่ มันลืม
เพิ่นเมือแล้วบ่
เมือละ
เมือแล้ว เจ้าน้อยก็มาอีก มื้อแลง
ก็มาอีก อ้าว เบิ่งแม่อีกแล้ว เบิ่งแล้วเลี้ยวหัว
อยู่หน้าเนี่ยมันได้ 10 โลปลายเลยเดี๋ยวนี้
โอ้
ป๊าด
บ่อร่อย
อันนี้มัน
อีลอย อีลอยหียาว อีลอยหียาว
นอนน้อย
ยิ้มอีเด้
นอนมานำทาง
นอนมานำทางบ่
ตั้งแต่ออก
นอนแต่ออกแต่เฮือนพุ้น
แล้วก็แม่นหลับ
หัวงักหัวแหงนแล้วเนาะ
บักหอบ อันนี้บักหอบหันหอบนี้ หอบหันหอบนี้
จะบอกแล้ว
ใส่ชื่อบักหอบจ้ะนี่เนาะ
ยืดเบิ่งคันเบิ่งภรรยานะ
กันเบิ่งเพิ่นแงนจะแง่
คนตาเถิบ
คนตาเถิบบ่
ข้อยบ่ได้ชื่อกิ๊ต้อย ชื่อเจมี่
ใช่ไหม
ข้อยชื่อว่าเจมี่
แม่มาเกี่ยวข้าวกับฮู้แน่นี่เด้อ
ข้อยชื่อเจมี่
เด้อ อยู่นำ
แขนจะขามังตามห้องนะ
อยู่นำพ่อตุ้ยเลย
แขนไว้ อยู่นำพ่อตุ้ยบ่
อยู่นำพ่อตุ้ยแหละ
เลี้ยงไปแล้ว
ก็ข้อไปแล้วเกี่ยว เกี่ยวเฮาก่อนอยู่แล้ว
เย็นจ่อยๆ แล้วบ่
ข้าวสู้ออกแล้วบ่ ลืมสังเกตออกเช้านี่ก็ได้
ออกเลยเด้ ก้มแล้วบ่จักออก
ลืมเลี้ยวเบิ่ง งามแน่ กายไปเช้านี่
งามอยู่ได้ มันใส่ปุ๋ยน่ะ มันถอด งามอยู่
รุ่นเดียวกันแล้ว
เจมี่
ตัวขาวๆ แล้วบ่ทันออก
อะเจมี่
มันออก มันไข่แน่เลย ตะกี้น่ะบ่งาม บ่งาม
อะเจม
มันขึ้นที่
อะเจม อะเจม
เฮาว่าขาวคือบ่งามแต่พอ
หัวเด้พี่น้อง
มันออก มันจะงาม
ขอบใจหลายๆ พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อนที่ติดตาม เจมี่ บ๊ายบายป้าลุง
บ๊ายบาย
บายดี
บ๊ายบาย พี่ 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 บ่เหลียวเบิ่งอย่า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
เลี้ยวมาพี่ เลี้ยวมาพี่
เหลียวเบิ่งแม่ใหญ่ บ๊ายบาย
เอาทุบน้อย